นี่ไงปืนเต็มเลยใหญ่สกาสกาสกาหรือ เอส เค เอส วะ คูณสามวะใหญ่เอาคูณหกไป อ่ะเอาคูณหกไป โอ้บอท เราก็ตกใจไปสิ
ไม่ปลอดหรอกมั้ง
บอทเอ้ยคูณสาม เห็นตัวเดียวเองนะจะบอทเนี่ย
ตัวนี้ป่ะที่วิ่งอยู่
ไหนวะ มันดีจังวะบอทบอทบอท โอ้วงแดงใหญ่เข้าบ้านด่วน
โอ้
เลดโซน
แดงเป็นเมนเลยไอ้เหี้ย
รีบเข้าบ้านด่วนเลย ใหญ่
ไปวิน
เกี่ยวไรวะ
เข้าบ้าน
กูวิ่งด่วนเลย
เข้าบ้านก่อน กูไม่ถูกกับเลดโซน
คนอย่างกูไม่ได้ไปน้ำมือเลสโตนหรอก
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมึงพูดเป็นลาง
สู้ๆเกม
กูวิ่งยังไม่ออกวงเลย
<laughs> วิ่งหนี กลัวอะไรขนาดนั้นยอมโดนหมอกดีกว่าโดนเลดโซนวะ กินยารอ กินยารอ อืมกินยารอ อืม โอ้ ระเบิดลงโอ้ระเบิดลงโอ้
ว่าด่วน
ระเบิดลง โอ้ระเบิดลงโอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
มารับหน่อยกลัว
โอ้ โอ้ระเบิดลงโอ้โอ้ระเบิดลงโอ้ รุนแรงโอ้ โอ้ระเบิดลงโอ้ โอ้รุนแรงจังโอ้โห รุนโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอเค ระเบิดลง <laughs> นายซ้ำให้หน่อยดิเควิน
อิพาย
ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย
ความเฮี้ยอะไรมีคนยิง อืม อิพายเอ้ยกูซูมแต่ละที
บอทใหญ่ มันบอท
แมงกินูนเลย
ไหนซ้ำให้หน่อยดิเควินมันอยู่ไหนแล้ววะ
อิพายแล้วงานยากเลยทีนี้
เควิน
ออกอากาศไม่ได้เนื่องจากเจ้าของช่องอาย
พี่ตูนบอกจะไหนก็ทำไม่ได้ ผ่านแล้วตู้
อะไร ชิบหายอะไร
เน็ตกู
ทำไม
เน็ตกู
ทำไมเน็ตนายทำไม
ปิงแตก โอ้ไม่ทันแล้ว
ทำไม
ไม่ทันแล้ว
อะไรไม่ทัน
มันไป ปิงแตก ตัวที่หนึ่งมาแล้ว
มั่นใจมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่ผิดหวังไม่คาดหวังนะนายเอ้ยไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ใช่
ใช่แล้ว
เร็วเร็วเร็ว อยู่ในวงแล้ว
เยี่ยมเลยเควิน เรา
เจอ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 
เราต้องลองมันยิงเป้งปังเป้งปังกันก่อนนะ
เจอกูเจอ
เจอเหรอ อ้าว ขอโทษเควิน สวย
กูอยาก
หมดตี้แล้วดิ เหลือ เหลือคนเดียวเพื่อน
โอ้กูไม่มียา
<laughs> บอท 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 เจอบอทวะ